ครับสวัสดี FC ทุกคนนะครับผมครับ วันอาทิตย์เนาะสายๆวันนี้อาจจะ ลงให้ช้านะครับ สำหรับลาวสตาร์กับฮานอยเนาะไปดูผลเมื่อวานก่อนเมื่อวานนี้ลาวสตาร์เจาะหลุดนะแต่เข้าตัวเด่น มี 26 28 ออก 25 นะครับ ออก 25 ไม่มาตัวเจาะเนาะ ออกตัวเดิมเลย 725 วันก่อนออก 527 เมื่อวานออก 725 เอาเข้าไป <laughs> ส่วนฮานอยนะครับเมื่อวาน ฮานอยเฉพาะกิจออก 04 04 แล้วก็ 33 กาชาดเมื่อวานออก 38 12 อุ้ย 38 12 เข้าเด่นหมดเลยเนาะ 38 กับ 12 ส่วนพัฒนาเมื่อวานออก 56 กับ 86 นี่ไม่มีครับ 56 86 VIP เมื่อวานออก 03 ผมไม่ได้เจาะ 04 ให้เนาะเสียดายมากก็จับ 94 แล้วก็ 340 ข้างบนนะเข้าเด่นหมดเลยนะ 30 กับ 40 30 อ่ะ 03 03 กับ 40 340 ด้วยVIP เข้าเด่น นะ ส่วนพิเศษเมื่อวานรู้สึกว่าจะหลุดเนาะออกไปที่ 98 กับ 62มี 52 ตัวเน้นไม่มานะครับ ปกติล่ะแก้มือได้ไหมปกติเมื่อวานออก 42 ล่างเข้าเด่น 4 แล้วก็ข้างบน 512 นะครับ 512 ไม่มา 51 ว่ะ เนาะเสียดาย 51 52 42 มีเจาะนะครับ โอเค เจาะปกผ่านนะครับเมื่อวาน เด่นก็ถือว่าโอ้หลายรอบนะ เสียดายอย่าง VIP เนี่ยศูนย์นำบนล่างนะซ้ายเหนื่อยโอเค พิเศษในหลุดลาวสตาร์เนี่ยเข้าเด่น ปกติเข้าเจาะอ่ะผมเน้นปกติให้ <laughs> โอเคนะ มาดูของวันนี้กัน วันนี้ลาวสตาร์เด่นอะไรลาวสตาร์วันนี้นะครับเขาจะเด่นไปที่ 67 นะหัวข้อหน่อย วันที่ 6 7 นะครับ 68 เด่น 67 นะครับ เจาะ <coughs> 69 60 61นะครับ 62 79 70 71 72 73นะครับ3ตัวผมมองไอ้ตัวเนี้ยตัวเมื่อวานเนี่ย เอาใกล้เคียงอ่ะ573นี่แหละ นะไม่แน่ อาจจะมา573นะวันนี้ก็จะเด่นที่73นะครับ62 60 70 72นะครับชุดเด่นกับประมาณนี้เอา573ทีนี้มาดูฮานอยนะครับ ฮานอยกิจเขาจะเด่นที่ 89ครับ กาชาตินะครับ67พัฒนานะครับ พัฒนาเด่นที่01นะครับเจาะ06 07 16 17จับครอบคลุมตรงนี้เลย6 7 1นะเจาะให้ พัดรวมกับกาเลยจับแบบนี้เลยง่ายดี นะครับมันเด่นที่ตรงนี้จริงเน้นพัดกับกานะครับ พัดกับกาชาติ60 61 70 71ก็เอาตัวมันเองด้วยนะครับ67นะฝาก67อีกชุดหนึ่งนะ มองดีๆนะ3 5ตัวนะครับ6 0 6 0 7 1 6 1 7แล้วก็67นะครับ671เม็ดเดียว วันนี้ เจาะให้2รอบนี้ กากับพัด นี่มาดู VIP เมื่อวานโอ้แก้มือหน่อยไม่โดนได้ยังไง12นะครับ เด่น12ก็จะมี12 18 19 10 28 29 20 3ตัว920ชุดเด่นนะครับ20 29นะ20 29 12 19ครับโอเค พิเศษล่ะ พิเศษวันนี้จะเด่นไปที่ 12 เหมือนกันนะครับ ตัวเจาะ 12 14 15 16 20 24 25 26 ครับ 3 ตัววางไปที่ 421 ชุดเด่นนะ 12 14 24 20อ่ะประมาณนี้ มาถึงปกตินะครับ ปกติวันนี้เขาจะเด่นไปที่ 89 นะครับ ก็จะมี 80 81 82 83 90 91 92 93 3 ตัวนะครับ ขอเจาะไปที่ 391 390 จับ 2 ชุดให้นะครับเนาะ3 ตัว เด่น 93 ครับ 90 91 ครับ 93 90 91 81 83 นะวันนี้ก็ขอให้มาอีกนะครับ 3 ตัวแตกยิ่งดีสำหรับนอยปกตินะครับ หลายคนก็ตาม 3 รอบหลักก็เลยเจาะ 3 รอบหลักให้ปกติพิเศษ VIP แล้วก็นี่ลาวสตาร์มาแบบนี้ อันนี้ใครสนใจกาชาดพัฒนา ผมจัดให้ 5 ชุด 06 07 16 17 แล้วก็ 67 671 เม็ดเดียวครับผมอ่ะก็ฝากไว้ <laughs> พิจารณาดูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ